สวัสดีครับ ผมนายปิยกร แกนจุไล รหัส ศูนย์สามศูนย์ ห้อง หกสี่ทับห้าครับ ผมจะมาเล่าประวัติเทพเทพองค์หนึ่งครับ ที่ได้ปกครองอียิปต์ ทำให้อียิปต์เนี่ย อยู่มาถึงจนทุกวันนี้ครับผม ต้นกำเนิดมาจากตำนานของเทพเจ้าอายาคุปนะครับผม เทพแห่งการสร้างโลกแล้วก็ผู้ปกครองโลก ที่คอยเฝ้ามองมนุษย์ครับผม ในความเชื่อเนี่ยฮอรัสนะครับ หรือว่าเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยเป็นพระโอรส ของ เทพโอซิริสนะครับผม แล้วก็ เทพีแห่งไอซิสนะครับ ลักษณะของเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยส่วนหัวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ เป็น หัวนกนะครับ หรือในความเชื่อของชาวอียิปต์เนี่ย บอกว่าเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยมีหัวเหมือนเป็น นกฟีนิกซ์นะครับ หรือว่านกเบนนู แล้วก็รูปร่างเนี่ยเป็นรูปร่างของผู้ชายนะครับผม จุดเด่นของ เอ่อจุดเด่นของเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยก็คือดวงตาครับผม ดวงตาแต่ละดวงตาแทน สถานะสองสถานะเลยครับผม ก็คือดวงตา ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือแทนดวงอาทิตย์นะครับผม ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็คือแทนดวงจันทร์นะครับผม หรือว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือ พระอาทิตย์ ฝั่งขวาคือพระจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นที่มาว่า ของ ซึ่งเป็นที่มาของว่าชาวชาวอียิปต์เนี่ย ได้พูดถึงว่าทำไมถึงเกิด กลางวันและกลางคืนนะครับ ก็อาจเป็นที่มาของคำว่าเทพเจ้าฮอรัสเนี่ยเป็นคน ทำให้เกิดนะครับผม เทพเจ้าฮอรัสครับคือเป็นเทพเจ้าแห่ง ท้องฟ้านะครับผม ถ้าดูจากในหนังเนี่ย สงครามเรื่อง God of Egypt เนี่ยฮอรัสเนี่ยคำว่าฮอรัสนะครับ มีความหมายว่าเบื้องบนนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเป็น ผู้ที่อยู่เบื้องบนนั่นเอง เทพเจ้าฮอรัสนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับฟาโรห์ คนแรกของอียิปต์ด้วยนะครับ เพราะว่า ในความเชื่อเนี่ย เทพเจ้าองค์สุดท้ายที่ปกครองอียิปต์ก็คือเทพเจ้าฮอรัสนั่นเองนะครับผม แต่ว่าในช่วงเวลาในการปกครองของเทพเจ้าฮอรัสนะครับ ก็มี การเกิดสงครามครับผม โดยมีตัวละครที่ส่งผลในช่วงเวลาในการปกครองของเทพเจ้าฮอรัสเนี่ย ก็คือเทพเจ้าโอซิริส ซึ่งเป็น บิดาของ เทพฮอรัสนั่นเอง เทพโอซิริสนะครับเป็นเทพแห่งความตายครับ แต่ว่า โดนหักหลังนะครับ โดยเทพเจ้าเซส ทำการ สังหารนะครับตัวแล้วก็นำร่างของเทพเจ้าโอซิริสเนี่ย ไปลอยที่แม่น้ำไนล์แต่ว่า พระมเหสีไอซิสเนี่ยก็ได้ไปเจอแล้วก็ได้ทำการรักษาซึ่งสองคนนะครับก็ได้ทำการกำเนิดบุตรชายขึ้นมาและได้ตั้งชื่อว่า ฮอรัสนั่นเองนะครับเซตเนี่ยเป็นพี่น้องของ เทพโอซิริสนะครับก็แสดงว่า เซตเป็นคุณอาของเทพฮอรัสนั่นเอง ครับ แล้วก็ ฮอรัสเนี่ยก็เกิดมาเพื่อแก้แค้นให้กับท่านพ่อครับในขณะที่ฮอรัสเนี่ย กำลังเติบโตนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยโอซิริสเนี่ยเป็นราชาแห่งสภาทวยเทพของอียิปต์นะครับ หรือว่าเป็นผู้ปกครองที่ใหญ่ที่สุดของอียิปต์แล้วก็เทพเจ้าองค์อื่นๆนะครับผมไม่นับเทพเจ้าดวงอาทิตย์เทพเจ้าดวงพระจันทร์นะครับผม สาเหตุที่เทพเจ้าโอซิริสตายก็คือถูกเซตลอบสังหาร เทพเจ้าเซตเนี่ยก็ต้องการที่จะชิงตำแหน่งแล้วก็มาเพื่อปกครองเทพองค์อื่นๆนะครับ แต่ว่าฮอรัสเนี่ยซึ่งได้มีการเติบโตอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว เขาก็ได้มาทวงบัลลังก์ราชา ที่แท้จริงคืนนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาในการแย่งชิงบัลลังก์นั้นนะครับผมเทพองค์อื่นก็ต่างเห็นด้วยครับผมต่างเห็นด้วยกับเทพเจ้าฮอรัสว่าเทพเจ้าฮอรัสเนี่ย เป็นพระโอรส ของเทพโอซิริสนะครับซึ่งก็จะต้องมาปกครองแทนท่านพ่อที่จากไปนะครับผม อันนี้เทพองค์อื่นก็เห็นด้วยนะครับ ในตอนนั้นเนี่ย ก็มีการต่อปากต่อเถียงกันมากมายครับ แต่ว่ามีเทพองค์หนึ่งครับก็ได้พูดโต้ขึ้นมา เทพองค์นั้นมีชื่อว่าเทพลาครับผม เทพลาเนี่ยได้ทำการบอกกับเทพฮอรัสว่า ฮอรัส เจ้าเนี่ยยังเด็ก เจ้ายังไม่มีวุฒิภาวะในการ จะมาปกครองอียิปต์ได้ พอเทพฮอรัสเนี่ย ที่ได้ยินแบบนั้นนะก็ได้ถอนหายใจแรงครับผมแล้วก็ ด้วยวัยนั้นก็ได้ทำการ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ ก็ได้ทำการ ท้าดวลกับเทพเจ้าเซตไปนะครับผม ก็เทพเจ้าเซตก็ตอบรับเพราะว่าเห็นเป็นเด็กยังไงก็ไม่ชนะตัวเองอยู่แล้ว สงครามของสองเทพก็ได้ดำเนินยาวนานมาถึง นานมากๆนะครับนานประมาณถึง แปดสิบปี มีการต่อสู้แบบศึกครั้งใหญ่แล้วก็การต่อสู้แบบไม่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นการต่อสู้สำคัญและไม่สำคัญ ผมจะเล่าเกี่ยวกับการต่อสู้ที่สำคัญของเทพเทพสององค์นะครับ ก็คือครั้งสำคัญเนี่ยก็คือครั้งกำเนิดของดวงตาแห่งฮอรัสนะครับ หรือว่าดวงตาแห่งชัยชนะ ในบางความเชื่อเนี่ย เซตเนี่ยได้ทำการแอบลอบทำลายดวงตาของเทพฮอรัสในยามหลับนะครับ หรือว่าบางครั้งก็ใช้พลังในการทำลายนะครับ จนทำให้ดวงตาฮอรัสนั้นเนี่ย ถูก ทำลาย แต่ว่าในหนังเนี่ยก็ได้ทำการควักลูกตาขึ้นมา แล้วก็นำมาใช้เป็นพลังเสริมให้กับตัวเองนะครับ ซึ่งดวงตาของเทพเจ้าฮอรัสนะครับ ความสามารถของเทพเจ้าฮอ ความสามารถของเทพเจ้าฮอรัสนะครับ ก็คือสามารถดวงตาของฮอรัสนั้นสามารถมองเห็นอนาคตได้ครับ มองเห็นว่า ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม แต่ว่าในบางความเชื่อ เซตเนี่ยได้ทำการทำลายดวงตาของ ฮอรัสเนี่ยออกเป็นหกชิ้นนะครับ แล้วหกชิ้นนั้นก็แทนความหมาย หกคำว่า คำที่หนึ่งคือรูป คำที่สองนะครับก็คือรส คำที่สามคือกลิ่น คำที่สี่คือเสียง คำที่ห้าคือสัมผัส และคำสุดท้ายคือความคิดครับผม แต่ในความ ศึกแห่งทวยเทพเนี่ยก็ เทพเจ้าองค์อื่นเนี่ยก็ได้ทำการช่วยเหลือครับ แล้วก็ได้มีการติดต่อเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ครับ แต่ว่าในหนังเนี่ยก็คือ ได้ทำการไปพบกับเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ก็ซึ่ง เป็นท่านปู่ของเทพฮอรัสนั่นเอง ก็ได้ทำการรักษาดวงตาจนหายดีครับผมก็จนกลายเป็นดวงตา แทนสัญลักษณ์คำว่าธรรมะ ชนะอธรรมครับผม แล้วก็ ในหนังเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าภาษาอังกฤษนะครับผมเรียกว่า The Eye of Horus ที่คนชาวอียิปต์สมัยก่อนนะครับนำ ดวงตา ที่เป็นเอ่อสิ่งที่ ชาวอียิปต์นั้นทำเองครับทำมาเป็นเครื่องรางประจำตัวครับ เพื่อที่ว่า เป็นตัวแทนของเทพฮอรัส เพื่อที่จะ เทพฮอรัสเนี่ยจะได้มาปกป้องตัวเองนะครับผม สงครามอื่นๆ เช่นสงครามการต่อเรือ สงครามการพายเรือ สงครามการเอ่อ การยก หินขึ้นมาสร้างพีระมิดอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่า แล้วก็มีสงครามเทพเทพเจ้าที่เรื่อง สิบแปด บวก แต่ว่าผมจะไม่เล่านะครับ เทพเจ้าฮอรัสก็ชนะตลอดนะครับผม จนได้กลายเป็นผู้ปกครองของ อียิปต์แล้วก็ได้กอบกู้บ้านเมืองมาในที่สุดนะครับ แล้วก็ได้สร้างความเจริญให้กับอียิปต์ ส่วนเทพเซตเนี่ยก็ได้กลายเป็นผู้ติดตามของเทพเจ้าลาครับ แล้วก็บางก็ บางก็เล่าว่าเทพเซตเนี่ยได้ถูกแยก ร่างออกเป็น สิบสี่ ชิ้นนะครับ หรือว่าโดย โทษเป็นโทษเกี่ยวกับการแอบลอบสังหารเทพโอซิริสนะครับ แล้วก็แต่ว่าเทพเซตเนี่ยไม่ได้ตายนะครับ เทพเซตเนี่ยก็ได้ทำการแปลงกายเป็นงู อสรพิษสีดำครับ แล้วก็ได้วนเวียนอยู่ในแม่น้ำไนล์ อ่า อ่า แต่ในหนังเนี่ยก็ไม่ได้แปลงร่างนะครับ ในหนังเป็นงูเผือกกับงูสีดำนะครับผม ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับ เป็นแค่ตำนานงูสองตัวนะครับผม จากนั้นเนี่ยเมื่อมาถึงยุคสุดท้ายของเทพเจ้าฮอรัสเนี่ย ก็ได้หยุดการปกครองครับผม แล้วเทพฮอรัสเนี่ยก็ได้ให้คำกล่าวไว้ว่าถึงเวลาแล้วต่อไปเนี่ยจะเป็นมนุษย์ที่จะต้องขึ้นมาสืบสานต่อการปกครองของอียิปต์นะครับ โดยมี ฟาโรห์ นะครับเป็นผู้ติดต่อกับเทพนะครับผม ซึ่งเป็นที่มาของว่าฟาโรห์เนี่ยเป็น กึ่งเทพกึ่งมนุษย์นะครับผมเป็นตัวแทนของทั้งคนแล้วก็เทพเป็นตัวกลางที่เอาไว้สื่อสารนะครับผม ใน ในสงครามสงครามหนึ่งนะครับที่ อ้างอิงถึงเทพเจ้าฮอรัสนะครับก็คือ สงครามคาเดชครับผมสงครามในยุคสมัยของฟาโรห์รามาเลสที่สองผู้เกรียงไกรแห่งราชวงศ์ที่สิบเก้าครับ ในอาณาจักรใหม่เนี่ยเมื่อประมาณปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับก่อนปีคริสต์ศักราชนะครับก็โดยท่านได้ให้ ทหารเนี่ยประมาณ สองหมื่น นายนะครับแบ่งออกเป็นสี่ทีมแต่ละทีมมีชื่อ เรียกของแต่ละทีมเองโดยทีมที่หนึ่งเนี่ยชื่อว่าเทพเจ้าอามุนนะครับผม ทีมที่สองชื่อเทพเจ้าลาทีมที่สามคือพระทา และทีมที่สี่คือเซตนะครับผม ตามชื่อของเทพเจ้าอียิปต์อียิปต์เลย แล้วก็ ศัตรูตัวฉกาจของฟาโรห์รามาเลสที่สองเนี่ยก็คือชนเผ่าฮินไทนะครับฮินไทเนี่ยได้คณะกำลัง ครองความเป็นใหญ่อยู่ในพื้นที่ของประเทศตุรกีในปัจจุบันนะครับชนเผ่าฮินไทเนี่ยได้ทำการเข้าทำลายแล้วก็จะยึดครองอียิปต์นะครับผม ซึ่งเป็นสงครามสำคัญครับที่ว่าได้นำชื่อของเหล่าเทพเนี่ย นำมาตั้งแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจในการสู้รบนะครับผม สุดท้ายครับ ก็ได้กำเนิดฟาโรห์องค์แรกขึ้นมาครับที่มีชื่อว่าฟาโรห์เมเนสครับผมหรือว่าคาทูสฟาโรห์เมเนสครับ ท่านเนี่ยได้ทำการ ปกครอง อียิปต์ถึงประมาณหกสิบปี แล้วก็ได้ทำการสร้างเมืองในตำนานที่มีชื่อว่าอบิซอสนะครับ ใน ตอนสุดท้ายก่อนที่ที่ จะหมดยุคของเทพฮอรัสเนี่ย ชาวอียิปต์เนี่ยก็ได้สร้างโบราณสถานขึ้นมาครับที่มีชื่อว่า วิหารคอมอมโบนะครับคือที่ตั้งอยู่ ห่างจากอัสวานทางตอนเหนือประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในระหว่างคริสตศักราช ที่สามถึงคริสตศักราชที่สี่นะครับวิหารแห่งนี้เป็นวิหารริมแม่น้ำไนล์ครับผม อยู่ริมแม่น้ำไนล์สร้างเพื่อถวายเทพสององค์ครับ เทพสององค์เลยเทพองค์แรกมีชื่อว่าเทพแห่ง โซเบกนะครับ เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์หรือว่าเทพผู้สร้างโลกเทพผู้รักษาโรคภัยนะครับ แล้วก็ เทพโซเบกเนี่ยมีลักษณะเป็น จระเข้ครับผมหัวเป็นจระเข้นะครับแล้วก็เทพเจ้าฮอรัสเนี่ย ครับผมมีเศียรเป็นนกนะครับผม เป็นเทพเจ้าแห่งความดีแล้วก็ความฉลาดรอบรู้ซึ่งได้การนับถือจาก ชนเผ่าอียิปต์โบราณนะครับผม ที่ผนังของวิหารคอมอมโบเนี่ยก็ได้มีการประกบภาพสลักเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ ยังมีเครื่องวัดน้ำ ซึ่งเรียกว่า ไนโลมิเตอร์นะครับผมที่เป็นตัวช่วยในการประเมินการบอกปริมาณของ ผลผลิตในแต่ละปีนะครับซึ่งเป็นแหล่งกำเนิด ความรู้ด้านเกษตรศาสตร์แล้วก็ด้าน การแพทย์ด้วยและนี่ก็คือเป็นที่มาของคำ เอ่อเป็นที่มาของประวัติเทพเจ้าฮอรัสนะครับที่ได้ สร้าง ปกครอง อียิปต์มาแล้วก็ เป็นการกำเนิดอียิปต์ว่าทำไมอียิปต์ถึงเก่งเรื่อง เกษตรแล้วก็การแพทย์นะครับผม หากมีประการใดที่ข้อมูลผิดพลาดไปก็ขอมาอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ผมปิยกร แกนจุไลครับสวัสดีครับ